เป็นไรอ่ะ โอเค เลี้ยวขวาใช้จะชนแล้ว
มึงสบายได้ไงวะเนี่ย
สวัสดีค่ะแนน
กูสบายแล้วกูต้องอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
รีวิว Ban Ban ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวพญานาคนะคะกำลังจะขึ้นเรือไปเกาะหนูนะคะ ครั้งที่แล้วเราไปสปีดโบ๊ทแล้ว ครั้งนี้เราจะไปเรือหางยาวในราคา150ค่ะ ไปดูว่า150มีอะไรบ้าง
ได้
อันนี้เรือเราหรือเปล่า เดี๋ยวโทรก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเรือลำไหน เป็นเรือหางยาวนะคะ นั่งได้ประมาณ15คน เหมาลำ1,500ค่ะ บัง อ่านว่าอะไร ชื่อคนขับเรืออ่านว่าอะไร ช่วยกูอ่านหน่อย เนี่ย บังเซนเหรอ
บางเซน
บังเซน โอเค อ่ะ เรือเรามาแล้วนะคะ 9:30 นัด9 โมงมา 9:30สวย
น้องอังก่อนน้องอังมึงก่อนอยู่ไหน
สวยพี่สวย
น้องอังยังไม่มาเลยครับ ตีถามไม่แน่ใจ เรือบางเซนไหม
เรือบางเสนไหมนี่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
Okay.
ค่ะ ตีเป็นไรอ่ะ
เฉียด
เป็นไร เป็นไร พูด เมาเรือยังไม่ออกเลยนะครับ
แกเมาเรือ
เมาไปแล้วครับ อันนี้คือไตเรือนะคะบางเซนเดี๋ยว
เมาตั้งไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเมาเรือ ไม่ใช่เว้ยเนี่ย เวลาเมาจริงกันก็ได้ไม่ด่าว่ากาก
เออไอ้นี่ไม่เดี๋ยวอ้างว่าเมาเบียร์ใช่ไหมเออ
เออเอาก็เมาเบียร์ได้แต่กากเมาเรือ
ไหนดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
ตีอะไรเมาเลย
ทำไมมึงหน้าซีดอะตีทำไมมึงหน้าซีด
กูไม่มองหลังเลย
เยอะไปหน่อยว่ะ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show.
เมาเรือ นี่ เมาเรือหรือเปล่าน้องครับ ครับ
ไปนั่งข้างลุงตีแบบเราอ้วก
เมาเรือหรือเปล่าลูก
เราอ้วกไปนั่งข้างมึง
เมาเรือหรือเปล่า น้ำสีสวยมากเลยนะคะ
แล้วขาวจะต้องโดดลงเรือ
ใครจะเล่นน้ำบ้างอ่ะเดี๋ยว ถ้าเล่นน้ำเอาชูชีพไปด้วยนะ
ครับลึกเหรอตรงนี้ ลึกเหรอ
ตรงนี้ลึกไหมลูกเบ
ก็เขาเล่นได้ลูกเด็กเขาเล่นได้แล้ว
อะไร โอ้ my god
เออ ขึ้นบกระบายนั่นเยอะ
เออดีขึ้นเยอะใช่ไหม
มึนนั่นแหละ เชิญครับเชิญครับคุณเอก
ตากล้องของเราค่ะ มันคนละ feel กันเลยกับที่มาวันนั้นเด้อ
เซฟ
เอาน้ำทับ
โอ้มาก่อนเลยเว้ย
ไป
เท่ว่ะ
ลงเล่นน้ำแล้วหนึ่งนะคะ น้ำสีสวยมาก ห้องอะไรอ่ะ
มันจะเป็นอีกมันเป็นห้องนั้น
เหรออ๋อไม่ใช่นั่นอยู่เกาะแมวนี่เกาะหนู ใช่ คนละเกาะกัน เดี๋ยวเขาน่าจะพาไปเดี๋ยวขอให้เขาพาไปก็ได้เกาะแมว อันนี้หนู
ถ่ายไงก็ได้
อันนี้เราอยู่เกาะหนู อ่ะอังบอกว่าถ่ายก็ได้ให้อังสวย
ไม่ถ่ายไงก็ได้ขาเล็ก
ถ่ายก็ได้ขาเล็ก ตากล้องค่ะถ่ายก็ได้ขาเล็ก
ถ่ายยังไงก็ได้ขาเล็กเดี๋ยว หามุมแป๊บนึงก่อน
เหนื่อยค่ะถ่ายง่ายขาเล็ก
ขาฝรั่งอ่ะ
เรือพายักลำ200พี่ชัย
200
พี่ชัยมีปัญหาอะไรกับราคาไหมคะ
200ไม่มีปัญหาเป็นมือพายด้วยซ้ำ
ทำไปทางไหนทางนี้ โอเค เราให้เรือลากไปได้ไหม
โอนได้เพราะหนูไม่ได้พกมือถือ
โอนได้นะคะ สแกน
สแกนค่ะสแกน
เนี่ยค่ะเรือลำละ200ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป ถ้ำนะคะ
หรือว่าอะไรเนี่ย
โอ้โห เด็กโดดน้ำ
นี่พี่เขาว่ายน้ำได้เห็นไหมตัวลอยยังไงก็ลอยไม่เห็นต้องกลัวเลย
โอ้ ยอด เรากำลังจะไป ถ้ำนะคะ ลอดใต้ถ้ำเดี๋ยวเราเรือจะมาสมทบกับเราอีกรอบนะคะ ร้อนมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ปากถ้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเรือเราก่อนนะคะรอเรือเรามาสมทบก่อน มาถ้ำแล้วนะคะ มืดนิดนึง ป้าแนนพาไฟฉายมาด้วย ไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> โหมืดมาก มืดมากนะคะ <laughs> เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มืดมาก เลี้ยวขวาใช้ เลี้ยวขวาใช้จะชนละ จะชนแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เดี๋ยวเป็น navigator ให้ ข้างหน้าเหมือนจะตัน มีแค่นี้เหรอ <laughs> หมูป่าหรือเปล่าคะ <laughs> ชนแล้วชนแล้ว มีแค่นี้เหรอคะหมดแล้วใช่ไหม
มันมีถ้ำด้านในจริงครับต้องลง
อ๋อไม่ได้พาเคสกันน้ำ ไปลงไปได้ปะ
ตรงนี้ข้างล่าง เป็นทราย เป็นทราย โอ้มีชายหาดเล็กๆข้างในด้วย เหยียบอะไรเหยียบหิน ไม้พายอยู่ข้างหลังเก็บอยู่ใช่ไหมไม้พายไม่จมน้ำที่นะ ตรงนี้ก็ตื้นๆอ่ะหน้าแข้งเอง เป็นหินมีรอยแยก เหมือนเป็นทรายอย่างเดียวนะ สุดแล้วอ่ะ แต่เข้าไปอีกก็มีแต่ทรายปิดรูไว้ มันสุดมันเป็นทรายแล้วมันก็ขึ้นไปอุด เรือลอยไปไหน จะไปไหนจะกลับแล้วเหรอ จะกลับแล้วเหรอ รีบจุง พี่เซฟอยู่บนเรือได้ไหมหรือว่าพี่เซฟลงด้วย
เข้ามาได้เลยนะข้างใน
น้ำนี่
นี่หัวใจเนี่ยก็ได้บ้างไหม
ไม่ใช่ของป้าแนนเหรอ
แต่วันนี้มันปิด
ของป้าแนนออกไปก่อน
เอ้า
เอาขาขึ้นไม่ได้
คือข้างในมันก็เป็นอย่างนี้นะคะเป็นยังไง
ก็เป็นหินลึกเข้าไปแค่ แล้วก็ตื้น
ทางเข้าก็เป็นอย่างประมาณนี้นะคะ
ก็เป็นหินแบบหอยอะไรเข้าไป
หินแดงอะผาหินแดงอะถ้าใครกลัวที่แคบก็น่าจะไม่ชอบนะเนาะ เป็นโรคกลัวที่แคบอะไรเงี้ยที่แคบที่มืดเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ
เนินทรายเล็ก
เป็นเนินทราย โอ้โหยากลำบากเพราะว่าไม่ได้ใส่เคสกันน้ำกลัวจะจมเพราะว่าซ่อมไปรอบหนึ่งแล้วจากทริปกระบี่ <laughs> โดนไป 2,000 กว่าบาทเบา
เนี่ยแค่นี้ นอนได้
ๆอือฮะ เป็นทรายอ่ะเป็นทราย
เป็นหิน
ข้างใน เนี่ยมีทรายด้วยเนี่ย มีทรายด้วยค่ะ
ก็น้ำจะไหลเข้าไหลออกตามจังหวะลมจังหวะคลื่น
เดี๋ยวเราไปออกไปกันได้ยังเราไปรอเรือข้างนอกดีกว่าไม่รู้เรือมายัง เดี๋ยวเราไปรอเรือข้างนอกก่อนนะคะ โอเคเรากำลังจะออกจากถ้ำแล้วครับ นี่ เราเป็นทีมสำรวจทีมแรกของกลุ่มใช่ไหมใช่ <laughs> ค่ะเราเป็นทีมสำรวจทีมแรกของกลุ่มใช่ไหม เราจะออก จากถ้ำแล้วนะคะ โอ้โห
มองออกไปจะเห็นเป็นน้ำสีเขียวมรกต
ใช่มองออกไปจะสวยแบบนี้เลย นี่
อ้าวเก็บไปขายต่อที่ไหน
หน้าม้าคือแตกหมดแล้ววะ ย้ายชนน้องกันนะมึง
อ๋ออยู่นี่เรือเรา
ไหนเรือเราเนี่ย
ทีมเราอยู่นี่
โอ้ยทีมเรามองอย่างมีความหวัง เราไปสำรวจให้แล้ว เราไปสำรวจให้แล้วครับโอ้
ทำไมคนกลางนั่งซึมวะเป็นไรเกิดอะไรขึ้น
มันมีหาดทรายอยู่ข้างใน บริการดีมากเลยนะคะพี่เขาเอาเรือไปคืนให้นะคะแล้วก็ว่ายน้ำมาโอ้โหสุดยอด
เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วคนไม่เป็นก็ใส่ได้
ปลอมโอ้ ของปลอม สุดยอด
เลยเอาเลยมากทะเลบอกอีมึงจะกระโดดจมอ่ะ
เออ
ว่าแล้วที่เด็กร้องจังกลัวแม่ก็จม
รู้แหละ
น้องทิพย์นะคะใส่ชูชีพแต่ออกจากถ้ำไม่ได้มีอะไรจะพูดไหมคะมีอะไรจะพูดจากคุณดูเจอของปลอมไง
แม่งเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยน feel อ่ะตอนเช้าเดี๋ยวภาระตัวนู้นมาสาย ช่วงเที่ยงเดี๋ยวภาระตัวนี้เลย
แล้วนี่เป็นเดอะแบกนะคะ
ชูชีพปลอมแม่สัตว์
ไปล่าอีทิพย์ออกมาจากในถ้ำนะคะอีทิพย์ออกมาไม่ได้ทั้งที่ใส่ชูชีพอยู่ เป็นไรอ่ะ อาบแดด ตีบอกอาบแดดนะคะ
แนนก็ต้องจบทริปเกาะหนูก่อนนะคะพอดีว่ามีพายุเข้าก็เลยไปเกาะแมวแล้วก็ไปดูปะการังเกาะแมวไม่ได้นะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวแนนจะมาทำคลิปใหม่นะคะฝากติดตามช่องทางด้านบนด้วยนะคะแล้วก็ฝาก Subscribe ด้านล่างด้วยนะคะวันนี้พี่ๆใจดีมากค่ะลดให้เหลือคนละ130 บาทด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Heroes tonight. Yeah. We are heroes.